ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธฮุนไดนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งบูธที่มีรถเรียกว่าเป็นคอนเซปต์นะมาจอดโชว์แล้วก็เรียกว่าหลายคนสนใจมากๆ และตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้บริหารของทาง Hyundai Mobility นะครับ อยู่กับพี่โอ๊คครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
คำถามแรกเลยผมถามรถคอนเซปต์ข้างหลังนี้เลยครับ
ครับ
คันนี้ครับ มันน่าสนใจไงครับพี่
คือจริงๆ เราออกซันตาเฟ่ไปเนี่ยตั้งแต่เดือน July ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราก็เห็นลูกค้าที่เอาไปโดยมากใช้เดิมๆ
อ่า
เราก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่เป็นคนบ้ารถรู้สึกว่าอยากจะแต่งให้ลูกค้าดูซะหน่อยว่าถ้าฮุนืไดแต่งขึ้นมามันเป็นยังไง
ครับ อ ม อืม
ก็เลยออกมาเป็น XRT Concept คันนี้นะครับ XRT ย่อมาจากคำว่า
อ่า
Extra Rugged Terrain นะครับ ก็คือเราก็ยกรถให้มันสูงขึ้น
อืม ครับ
ใส่ยาง All Terrain มานะครับ แล้วก็มีชุดแต่งนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะ rack หลังคา กล่องเก็บสัมภาระอะไรต่างๆ รวมถึงบันไดข้างเนี่ยโชว์มาให้ดูนะครับเพื่อเป็นไอเดียในการแต่งรถนะครับ
ครับ อืม
รถคันนี้ยังไม่ได้มีขาย
อ่า
นะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองมาสอบถามน้องเซลล์เรานะครับ เพราะว่าเราอยากเก็บ feedback ลูกค้าว่าให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่เราจะเอาพวกอุปกรณ์ตกแต่งพวกนี้มาขาย
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังเป็นคอนเซปต์อยู่นะครับ
อืม
แล้วก็อะไหล่ทุกชิ้นเรานำเข้ามาจากที่เกาหลีนะครับ
ครับ
ก็ลองสนใจลองติดต่อกันมาดูนะครับ
พูดถึงรถคอนเซปต์ที่น่าสนใจในบูธแล้วนะครับคอนเซปต์ของบูธในปีนี้แล้วครับของฮุนได
ครับ คอนเซปต์ของบูธปีนี้เราก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับเพราะเราใช้คำว่า
อืม
sense of soul
อ่า
Seoul นี่คือเมืองหลวงของเกาหลีที่อย่างที่เรารู้กันแต่ Soul อีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
SOUL Soul นะครับที่แปลว่าจิตใจแปลว่า
ครับ
ชีวิตชีวาอะไรของเราทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆเราพยายามที่จะสื่อสาร experience ให้ลูกค้าได้รับ
อืม
จากทั้ง sense ทั้ง 5 นะครับรูปรสกลิ่นเสียงอะไรก็แล้วแต่ประสบการณ์ที่ลูกค้าได้รับ
ครับ อืม
นะครับ ซึ่งในงานนี้เนี่ยเรามีการ collab กับ Sulwhasoo ด้วยนะครับ
อืม
Sulwhasoo ถือว่าเป็น K-Beauty Brand ที่อันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับ Luxury มากๆนะครับ
ครับ
ซึ่ง สำหรับลูกค้าที่จองในงานเนี่ยเรามี gift set ของ Sulwhasoo ให้ด้วย
อืม
นอกจากนั้นภายในงานยังมีกิจกรรมครับ ก็คือจะมีกิจกรรมที่จะทำถุงหอม
อืม
นะครับเป็น pouch นะครับสามารถใส่ material ที่เป็นวัสดุธรรมชาติออกมาเป็นกลิ่นเฉพาะของแต่ละบุคคลขึ้นอยู่กับอะไรใส่ชิ้นไหนเยอะมากเยอะมากกว่ากันเป็นกลิ่นเฉพาะบุคคลไปเลยส่วนโปรโมชั่นเนาะอันนี้ถ้าไม่ตายเลยต้องคุยเรื่องโปรโมชั่นก่อน
ครับ โปรโมชั่น ครับ
MOTOR EXPO นะครับแน่นอนว่ามันเป็นช่วงที่ เราอัดโปรโมชั่นที่แรงที่สุด
อืม
แล้วไม่ใช่แรงที่สุดเฉพาะปีนี้ด้วยแรงที่สุดตลอดกาลที่ผมเคยเข้ามาทำงานที่ฮุนได นะครับ
ครับ
เริ่มต้นจาก Staria เนาะ Staria ซึ่งเป็นรถรุ่นที่ขายดีของเราเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราก็ลดแสนสองแสนว่าไปนะครับ
ครับ อืม
ปีนี้ Staria Premium เราลดถึง 4 แสน
อืม
นะครับจากราคา2ล้าน4กว่าหรือล้าน99 เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจมาก
โอ้ครับ
ๆ เลยนะครับ Palisade ก็เหมือนกัน DSUV นะครับรถคันใหญ่ราคาเริ่มต้น2ล้าน3แล้วก็ลด 3แสนหรือล้าน99
ครับ ครับ
เช่นเดียวกัน
อืม
นะครับและที่สำคัญคือ Ioniq 5 นะครับ Ioniq 5 เนี่ยเมื่อก่อนราคาเริ่มต้นอยู่ล้าน699 ตอนนี้ก็ลด
อืม ครับ
4 แสนกว่าหรือล้าน239 เท่านั้นเองนะครับ
อา นี่
และ Ioniq 5 เองเนี่ยมันก็ยังได้ของแถมอย่างอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นประกัน ไม่ว่าจะเป็นตัว
อืม
wall box นะครับหรือ Credit Charger 10,000 บาทเนี่ยก็ยังให้อยู่ในงานด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ อืมครับ
นะครับแล้วก็อย่าง Ioniq 6 เมื่อก่อนเราไม่เคยออกแคมเปญเลยนะครับ
อืม
Ioniq 6 เนี่ยเมื่อก่อนราคาอยู่ล้าน899 ตอนนี้ก็เหลือล้าน7กว่าๆนะครับก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจ
ครับ ครับ
แต่ที่เหนือกว่านั้นคือรถที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนลด on top สำหรับลูกค้าที่จองช่วงงานไม่ว่าจะใน MOTOR EXPO หรือที่ dealer นะครับเพิ่มอีก
ครับ
20,000 บาทด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นแคมเปญที่ยิ่งใหญ่ของเรานะครับเรานำรุ่นย่อยอีกรุ่นหนึ่งมาแสดงนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะสำหรับลูกค้าองค์กร
ครับ
บริษัทเล็กบริษัทใหญ่เนี่ยซื้อได้หมดนะครับ
อืม อาครับ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,499,000 บาทเท่านั้น
ครับ
ซึ่งราคานี้เป็นราคาเท่ากับ H1 ที่เมื่อก่อนเราขายอยู่
อืม
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราเอา Staria มาทำราคานี้นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นทั้งแคมเปญโปรโมชั่นนะครับแล้วก็เรียกว่าอัปเดตนะฮะรถของฮุนไดกับการทำตลาดในบ้านเราซึ่งส่วนตัวผมเองชอบมากๆนะพี่โอ๊คนี่ในตัว
ครับครับ
Ioniq 5
ครับผม
นะครับใครที่ชอบรถไฟฟ้านะที่ชนะเลิศเรื่องดีไซน์ก็มาดูกันได้
ครับ นะนอกจากดีไซน์แล้วเขาเป็น Car of the Year ด้วยเนาะ World Car of the Year นะครับ
อ่า ครับ
แล้วที่สำคัญเทคโนโลยีเขาไม่ได้ล้าหลังนะ เพราะเขายังเป็นเทคโนโลยี
อ่า
800 โวลต์นะครับ
อ่าใช่ครับ
ซึ่ง แม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าหลาย ๆ แบรนด์ก็ยังพยายามอยากจะทำ800 โวลต์กันอยู่
ทั้งหมดก็เป็นข้อมูลดีๆจากฮุนไดในงาน MOTOR EXPO 2025 นะครับก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่โอ๊คครับ
ขอบคุณครับ
ครับ